สี่จุดสอง ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างวงกลมหนึ่งหน่วยกับค่า sine และ cosine กวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับหรือ unit circle คือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดรัศมียาวเท่ากับหนึ่งหน่วยนะครับน่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่นะครับจุดกำเนิดหรือจุดศูนย์ศูนย์ รัศมียาวหนึ่งหน่วยก็คือรัศมีก็คือตรงนี้นะครับเท่ากับหนึ่ง ตรงนี้ก็ความยาวหนึ่งนะครับออกมาคู่ลำดับก็เป็นหนึ่ง ศูนย์ นะครับที่จุด A ศูนย์ หนึ่ง ที่จุด B แล้วก็ลบหนึ่ง ศูนย์ ที่จุด C แล้วก็จุด D อยู่นี้ครับศูนย์ ลบหนึ่งนะครับนะนี่คือความยาวของวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย วงกลมหนึ่งหน่วยจะเกี่ยวข้องกับค่าของตรีโกณดังนี้นะครับค่าเซตาซึ่งเป็นความยาวของส่วนโค้ง เอ พี คือค่ามุม เอ โอ พี นะครับ เอ โอ พี ในลักษณะนี้นะครับนะ เอ โอ พี นะครับ เอ โอ พี นี่คือมุมเซตานะครับมุมเซตา นะครับซึ่งมันก็เท่ากับความยาวส่วนโค้งตรงนี้ครับคือเซตา นะครับเซตา อ่านว่าเซตานะครับเซตา นะครับเซตา เป็นการวัดมุมที่มีหน่วยเป็นเรเดียนนะครับนะเรเดียน ก็คือถ้าเผื่อวัดมุมในลักษณะนี้ก็คือเป็นองศาแต่เป็นลักษณะนี้คือเป็นเรเดียนนั่นเองนะครับเป็นเรเดียนก็คือความยาวส่วนโค้งนะครับความยาวส่วนโค้ง จะออกมาเป็นเรเดียน โดยปกติวิธีการออกมาเป็นเรเดียนเนี่ยเขากำหนดว่าพายเรเดียนเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือพายเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถ้าความยาวเป็นเรเดียนนะครับนะคือความยาวนะครับเส้นรอบวงครึ่งรอบ เพราะโดยปกติความยาวเส้นรอบวงนะครับความยาว เส้นรอบวงเนี่ยนะครับเส้นรอบวง สูตรมันเท่ากับสองพาย r ตอนม.ต้นจำได้ แต่ r ตัวนี้รัศมีเท่ากับหนึ่งหน่วย นะครับก็คือสองพายคูณหนึ่งนะครับได้สองพายนี่คือหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบสองพาย เพราะถ้าเผื่อหารสองเข้าไปนะครับก็คือครึ่งรอบนั่นเองนะครับเท่ากับพายเรเดียนหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับครึ่งรอบนะครับดูจากรูปเนี่ยนะครับวัดจากตรงนี้นะครับวนไปหนึ่งรอบกลับมาที่เดิมเนี่ย นะครับนะอย่างนี้เขาเรียกว่าสองพาย นะครับสองพายเรเดียนแต่ถ้าครึ่งรอบก็คือวิ่งจากตรงนี้ครับเริ่มวิ่งมาถึงตรงนี้ ตรงนี้คือพายเรเดียน ตรงนี้ก็อีกพายเรเดียนนะครับก็จะรวมเป็นสองพายเรเดียนนั่นเอง นะครับสองพายเรเดียน ข้อสามบอกว่าจุด พี เอ็กซ์ Y ซึ่งเป็นจุดบนวงกลมกำหนดเป็นค่าตรีโกณคือ x เท่ากับ cos อันนี้ต้องจำได้ นะครับค่า x นะครับเท่า